สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องยีนนะคะ รหัส DC004 ค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ Star Booster ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆ แล้วก็ให้หนูเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้าร่วมสมัครนะคะ ได้แสดงความสามารถค่ะ คลิปที่ส่งประกวดนะคะ ก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ หนูนั่งตัดคลิปเองด้วยค่ะ เพื่อให้คลิปของหนูออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ ผลตอบรับดีนะคะ หนูก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากๆเลยที่ได้ร้องเพลงแล้วก็ได้แสดงความสามารถแฟนๆของหนูนะคะ ก็ให้หัวใจหนูด้วย support หนูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ หนูนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ support หนูตลอดเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ support กันต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เด็กวัยรุ่นที่มีความสามารถอย่างพวกหนูแล้วก็อย่างพี่ๆหลายๆคนเนี่ยได้นำความสามารถมาใช้ให้ถูกที่แล้วก็ถูกทางค่ะ โปรเจกต์ต่อไปของ Star Booster นะคะ โปรเจกต์นี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า A Star is Born นะคะ ก็เป็นการหานักแสดงที่เป็นผู้ชนะ 3 คนเนี่ย ก็จะได้มาแสดงนะคะในซีรีส์ AIS Play Original Series นะคะ หนูก็จะคอยติดตามนะคะ บอกเลยว่าหนูเนี่ยก็โหลด AIS Play เหมือนกัน ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงให้เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ขอบคุณค่ะ